หรับพายุโซนร้อนกำลังแรงหมาอันนะคะซึ่งถล่มฟิลิปปินส์ไปแล้วค่ะก็เลยทำให้ระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะที่เมืองเกซอนซิตี้นะคะน้ำเนี่ยท่วมเกือบมิดชั้นหนึ่งของบ้านเรือนประชาชนแล้วก็มีคำเตือนประกาศออกมานะคะว่าพายุลูกนี้กำลังแรงขึ้นและจะกลายเป็นไต้ฝุ่นในวันนี้ค่ะ นี่ค่ะเราให้ดูภาพอันนี้เร่งความเร็วนะคะคุณผู้ชมเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยระดับน้ำมันท่วมถนนในเมืองเกซอนซิตี้ตอนแรกก็แค่ถนนเห็นไหมคะตอนนี้จะมิดชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะคะเพิ่มเร็วขึ้นมากเลยค่ะบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมถนนเนี่ยน้ำท่วมเกือบมิดชั้นหนึ่งแล้วนะคะหลังจากที่พายุโซนร้อนรุนแรงหมาอ๊อนถล่มฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้ค่ะโดยรถบัสโดยสารคันหนึ่งนะคะถึงกับลื่นไถลตกถนนที่เปียกลื่นจากน้ำฝนบนเกาะลูซอนค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่หมาออนหรือว่าที่ฟิลิปปินส์นะคะเขาเรียกพายุลูกนี้ว่าฟลอริต้าพัดขึ้นฝั่งเมื่อวานนี้ทำให้ผู้โดยสารเสียชีวิต2คนนะคะบาดเจ็บอีก6คน ด้านอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์พยากรณ์ล่าสุดว่าหมาออนจะอ่อนกำลังลงค่ะขณะเคลื่อนตัวในฟิลิปปินส์แล้วก็จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกพัฒนาเป็นพายุไต้ฝุ่นเมื่อเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ในคืนวันนี้นะคะ 24 สิงหาคมตามเวลาฟิลิปปินส์ค่ะ
หนักเลยทีเดียวนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ครับอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์เนี่ยก็รายงานว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงลูกนี้ได้พัดถล่มเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์ด้วยความเร็วลม
ค่ะ
110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เกิดฝนตกหนักเกือบทั้งทั่วเกาะลูซอนแล้วก็เคลื่อนตัวไปทั่วหลายจังหวัดในภาคเหนือ ได้มีการประกาศเตือนหลายจังหวัดภาคเหนือของฟิลิปปินส์นะครับให้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้โดยจะเกิดฝนตกหนักเพิ่มอีกแล้วก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมดินถล่มแล้วก็ลมกระโชกแรงอย่างที่เห็นนี่เลยครับ
ค่ะส่วนทางด้านจังหวัดคากายานนะคะก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากหมาอ๊อนไฟฟ้าดับ 15 เมืองจากทั้งหมด 28 เมืองค่ะคิดเป็นพื้นที่มากกว่าครึ่งหนึ่งของจังหวัดนี้ด้านสำนักงานสวัสดิการสังคมและการพัฒนาในพื้นที่คากายานรายงานว่า ประชาชนต้องอพยพนะคะอย่างน้อย 500 คนจาก 150 ครัวเรือนในหลายเมืองในจังหวัดคากายานค่ะแล้วก็เกิดน้ำท่วมอย่างน้อย 10 หมู่บ้านในจังหวัดนี้ด้านประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ประกาศให้หน่วยงานราชการค่ะปิดทำการ 2 วันตั้งแต่เมื่อวานนี้รวมถึงโรงเรียนรัฐด้วยค่ะทั้งในกรุงมะนิลาเมืองหลวงและอีกหลายจังหวัดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดรายการสดและวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ